ลุงสอ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมาว่าลุงสอใช้โม่เบอร์อะไร ใช้โม่เนี่ย
โม่เบอร์เจ็ดสิบสอง
โม่เบอร์เจ็ดสิบสองพี่น้อง
โม่ปากน้ำ
โม่ปากน้ำ
ปากน้ำเบอร์เจ็ดสิบสอง
เอฟ ซี ท่านที่ถามมา
ก็ เอ่อรวมชุดเขาขายมาก็ตอนนี้ก็ราคาอยู่ มันหลายปีแล้วนะ ราคาตอนนั้นอ่ะ
อืม
มันก็จะได้ใบมีดได้ หน้าแว่น ใบมีดได้หน้าแว่นมา แล้วก็ไอไอ ไอแกนโม่พร้อมยอย
อืม
ราคาตอนนั้นน่ะมันหมื่นหก เฉพาะตัวนะเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้
ตัวนี้นะ ตัวนี้มา
มีหน้าแว่น
อ่า
แล้วก็มีใบมีด
นี่พี่น้อง
มีใบมีดตัวนี้ ใบมีดตัวนี้ก็ถ้าซื้อแยกก็ประมาณตอนนี้ ตอนนี้น่าจะเป็นพันแล้วตอนนั้นมันเก้าร้อยอันนี้พัน น่าจะพันเห็นเขาบอกว่าพันแต่ตัวนี้แพง ตัวนี้หน้าแว่น หน้าแว่นสามหุน สามหุนครึ่ง เนี่ยบท ใครที่จะเลี้ยง ถ้าจะมีปลาเล็กอ่ะใช้ตัวนี้ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่กินได้ หน้าแว่นสามหุนครึ่ง
อืม
นะก็อยู่ประมาณถ้าซื้อแยกถ้าซื้อแยกตอนนี้ก็อยู่ประมาณพันสองหรือพันสาม ประมาณนี้
อืม
หน้าแว่นรูรูสามหุนครึ่ง จะใช้ได้นาน เนี่ยไม่สึกเลยเนี่ยใช้มา
อืมไหนดูดิ
น่าจะสองสามปีแล้ว
ไหนดูหน้าแว่นดิ
นี่
อืม ก็ยัง
สองหุนครึ่ง
สามหุนครึ่ง
สามหุนครึ่ง ถ้าเล็กกว่านี้มันก็จะออกยาก เนี่ยใบมีด
อืม นี่ใบมีด
ใบมีดครับ เนี่ยของเบอร์เจ็ดสิบสองโม่เบอร์เจ็ดสิบสอง
โม่โม่เบอร์เจ็ดสิบสองแล้วจ้ะท่านเอฟ
โม่ที่บางบางบางทีเขาก็เรียก
ซีที่ถามมา
โม่ปากน้ำ
อืม
แต่ซื้อเนี่ยซื้อแถวองครักษ์ ไม่ได้ไปถึงปากน้ำ เพราะตอนนี้เขาก็มีมาแยกมาขาย ซื้ออยู่แถวองครักษ์
โอเค เคลียร์แล้วเนาะจ้ะ เอฟ ซี ที่ถามมาจ้ะ